แต่คำถามก็คือว่าสิ่งเสมือนจริงเนี่ยหรือสิ่งที่ไม่จริงเนี่ยทำไมมันถึงอันตรายต่อมนุษย์เรา สวัสดีครับผมก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเกี่ยวกับคริสเตียนน่ารู้ในวันนี้นะครับโดยธรรมสถานของจุฬาลงกรณ์นะครับวันนี้ผมศาสนาจารย์ศาสวัต มูลสถานนะครับจะนำเรื่องเกี่ยวกับคริสเตียนมาบรรยายให้กับทุกๆท่านนะครับได้เข้าใจนะครับและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องคริสเตียนเราที่จะได้เข้าใจและมั่นใจในความเชื่อของเราอย่างเข้มแข็งขึ้นด้วยนะครับหัวข้อในวันนี้ได้ตั้งไว้ว่าเข้าถึงพระเจ้าได้นะครับและอาจจะมีคำถามด้วยก็ได้ครับว่าเข้าถึงพระเจ้าได้อย่างไรแต่สำหรับคริสเตียนแล้วเราเชื่อว่าเราสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้นะครับโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์นะครับเหมือนในพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้ที่ในวันนี้นะครับที่จะอ่านให้ฟังนะครับจากพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อ1ถึงข้อ14นะครับซึ่งอาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่ว่าอยากจะอ่านให้ฟังได้บอกว่าอย่าให้ใจของพวกท่านเป็นทุกข์เลยพวกท่านวางใจในพระเจ้าจงวางใจในเราด้วยในนิเวศของพระบิดาของเรามีที่อยู่มากมายถ้าไม่มีเราคงบอกท่านแล้วเพราะเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับพวกท่าน นะครับผมจะข้ามไปนะครับไปถึงข้อที่8บอกว่าฟิลิปทูลพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าขอสำแดงพระบิดาให้พวกข้าพระองค์เห็นก็พอใจแล้ว นะครับพระเยซูตรัสกับเขาว่าฟิลิปเราอยู่กับท่านนานขณะถึงเพียงนี้แล้วท่านยังไม่รู้จักเราอีกหรือ คนที่ได้เห็นเราก็ได้เห็นพระบิดาท่านจะพูดได้อย่างไรอีกว่าขอสำแดงพระบิดาให้พวกข้าพระองค์เห็น ท่านไม่เชื่อหรือว่าเราอยู่ในพระบิดาและพระบิดาอยู่ในเรา คำซึ่งเรากล่าวกับพวกท่านนั้นเราไม่ได้กล่าวตามใจชอบแต่พระบิดาผู้สถิตในเราทรงทำพระราชกิจของพระองค์ จงเชื่อเราว่าเราอยู่ในพระบิดาและพระบิดาทรงอยู่ในเราหรือมิฉะนั้นก็จงเชื่อเพราะกิจการเหล่านั้น เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าคนที่วางใจในเราจะทำกิจการที่เราทำนั้นด้วยและเขาจะทำกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกเพราะว่าเราจะไปหาพระบิดาของเรา สิ่งใดที่พวกท่านขอในนามของเราเราจะทำสิ่งนั้นเพื่อว่าพระบิดาจะทรงได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ทางพระบุตรสิ่งใดที่พวกท่านขอในนามของเราเราจะทำสิ่งนั้น บริบทของตอนนี้เป็นการสนทนาระหว่างพระเยซูกับสาวกของพระองค์นะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะสิ่งที่พระเยซูทำเนี่ยมันเชื่อได้ไหม มันมั่นใจได้ไหมมั่นคงหรือเปล่ากับชีวิตของพวกเขาสาวกบางคนของพระเยซูก็เข้าใจผิดคิดว่าพระเยซูมาเพื่อจะก่อตั้งอาณาจักรขึ้นในสมัยนั้น อิสราเอลตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรโรมและพวกเขาคิดว่าพระเยซูจะเป็นผู้ที่เข้ามากอบกู้อาณาจักรอิสราเอลขึ้นมาใหม่ นะครับ ตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์ แล้วสาวกหลายๆคนจึงบอกว่าถ้าพระเยซูได้เป็นกษัตริย์นะผมขอนั่งข้างซ้ายคนหนึ่งผมขอนั่งข้างขวาคนหนึ่งนะครับพระเยซูก็ตรัสกับเขาว่าสิ่งที่ท่านขอนั้นท่านไม่เข้าใจและอาณาจักรของพระองค์ไม่ได้อยู่ในโลกนี้แต่เป็นอาณาจักรฝ่ายจิตวิญญาณซึ่งหน้าที่ของพระเยซูคือนำสวรรค์ของพระเจ้ามาสู่มนุษย์ที่อยู่ในโลกนี้และเพื่อจะนำมนุษย์ที่อยู่ในโลกนี้ขึ้นไปอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ของพระบิดา เป็นการสนทนากันนะครับแล้วก็สาวกคนหนึ่งก็บอกกับพระเยซูว่า เอ๊ะอยากจะเห็นพระเจ้าจังเลยนะครับอยากจะรู้จักพระเจ้ามากกว่านี้พวกผมจะเข้าถึงพระเจ้าได้อย่างไร จะรู้จักกับพระเจ้าได้อย่างไรนะครับแต่ว่าพระเยซูตอบกับเขาว่าเนี่ยเราอยู่กับท่านมานานขนาดนี้แล้วท่านยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ท่านยังไม่เห็นอีกเหรอเนี่ยพระเยซูได้แสดงความเป็นพระเจ้าเนี่ยออกมาให้กับพวกเขาได้เห็นแล้วนะครับซึ่งข้อความหนึ่งที่พระเยซูตรัสนะครับ ในข้อที่นี้นะครับพระเยซู ได้บอกกับว่านะครับ พระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรานะครับอยู่ในยอห์นบทที่14ข้อที่6นะครับพระเยซูพูด3อย่างครับสำหรับการที่คนจะเข้าถึงพระเจ้าได้นะครับ มาทางพระเยซูคริสต์ ได้อย่างไรอย่างแรกพระเยซูบอกว่าเราเป็นทางนั้น I am the way เราเป็นทางนั้นนะครับจริงๆแล้วถ้าเราบอกว่าทางหลายๆทางถ้าเราจะไปยังที่ใดที่หนึ่งเราอาจจะไปในหลายๆเส้นทางได้แต่สำหรับเส้นทางที่จะไปสู่สวรรค์พระเยซูบอกว่าพระเยซูเป็นทางนั้นเป็นทางที่จะไปสู่แผ่นดินสวรรค์ได้ ในโลกนี้นะครับมีวิธีการดำเนินชีวิตอยู่หลักๆ2อย่าง นะครับชีวิตของคนที่อยู่ในทางกว้าง กับคนที่อยู่ในทางแคบ ทางกว้างก็คือความสะดวกสบายความพึงพอใจของเราเราอาจจะอยากทำโน่นไม่อยากทำนี่ก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับแต่ปลายทางเนี่ยอาจจะนำไปสู่ความวุ่นวายความขัดสนความเจ็บปวด หรือว่าทางตันของชีวิตก็ได้ แต่อีกทางหนึ่งคือทางแคบในทางแคบเนี่ยอาจจะมีความยากลำบากอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยอาจจะมีดูเหมือนสิ้นหวังแต่ปลายทางเนี่ยพระเยซูบอกว่าที่นั่นมีคำตอบของชีวิตและพระเยซูจึงบอกว่าพระองค์เป็นทางนั้นนะครับพระเยซูบอกว่าพระเยซูไม่ได้มาเพื่อจะบอกว่ามีทางไปสวรรค์นะไปทางนี้นะไปทางนี้นะแต่พระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นทางนั้นที่จะไปสู่แผ่นดินของพระเจ้านี่เป็นความหวังสำหรับมนุษย์เราทั้งหลายทุกๆคนนะครับถ้า จะให้เรามองได้เห็นภาพก็คือว่าถ้าสมมติเราตกไปในบ่อนะครับแล้วก็ เราก็ตะโกนร้องให้คนช่วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยแต่ก็คนก็บอกว่าแบบนี้สิตะกายขึ้นมาสิโอ้แบบนี้สิเอาเดี๋ยวเราจะหย่อนลงไปให้แล้วก็ขึ้นมา นะครับ มีคนหลายๆคน แนะนำและก็บอกวิธีการให้กับเราแต่พระเยซูไม่ใช่เพียงแค่พูดพระเยซูลงไปในบ่อกับเราและก็พาเราขึ้นมานี่คือการเป็นทางนั้นของพระเยซูคริสต์ตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้ อย่างที่สองครับ ซึ่งพระเยซูบอกว่าการที่เราจะรู้จักกับพระเจ้าได้นั้นก็รู้จักผ่านทางพระเยซูคริสต์เพราะพระเยซูตรัสว่าเราเป็นความจริง I am the truth นะครับเราเป็นความจริงแสดงให้เห็นว่าพระเยซูนำสิ่งที่เป็นความจริงเนี่ยมาบอกให้กับชีวิตของมนุษย์เรานะครับในโลกนี้มันมีทั้งความจริงและก็ความไม่จริงใช่ไหมครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยปัจจุบันเนี่ยโลกของเรามีพัฒนาการหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นเราประดิษฐ์สิ่งที่เหมือนจริงได้มากขึ้นและสิ่งเสมือนจริงเนี่ยมันก็หลอกลวงเราได้ง่าย นะครับแล้วบางทีเราแยกแยะไม่ออกว่าระหว่างสิ่งนี้ที่เป็นความจริงกับสิ่งที่เสมือนจริงเพราะว่าดูแล้วรู้สึกว่าอู้ มันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับเพียงแต่สิ่งที่เสมือนจริงเนี่ยถ้าเกิดเป็นหุ่นเนาะมันก็บางทีมันเก่งกว่ามนุษย์เราหลายๆคนในโลกนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันอาจจะแตกต่างก็คือมันอาจจะไม่มีความรู้สึกไม่มีลมหายใจไม่มีเลือดเนื้อแต่บางทีก็ดูภายนอกแล้วมันก็ดูเป็นเหมือนกับสิ่งที่เป็นจริง แต่ว่า อันนั้นเป็นเพียงแค่สิ่งที่เสมือนจริงเท่านั้น แต่พระเยซูบอกว่าพระองค์นำความจริงของพระเจ้ามาสู่ชีวิตของเรา แต่คำถามก็คือว่าสิ่งเสมือนจริงเนี่ยหรือสิ่งที่ไม่จริงเนี่ยทำไมมันถึงอันตรายต่อมนุษย์เรา ทำไมมันถึงทำให้ชีวิตของเราไม่ปลอดภัยเพราะมันแย่งความจริงของเราไปจากทางของพระเจ้า สิ่งเสมือนจริง ที่มันมีอิทธิพลต่อชีวิตของคริสเตียนเราต่อความเชื่อของเรามันก็อาจจะทำให้เราคิดสงสัยพระเจ้ามันก็อาจจะทำให้ความเชื่อของเราไขว้เขวอาจจะทำให้เราเข้าถึงพระเจ้าได้น้อยลงเพราะว่าเราติดอยู่กับสิ่งแค่เสมือนจริงเท่านั้นเราไปไม่ถึงความจริงของพระเจ้าดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับต่างๆเหล่านี้พระเจ้าเตือนเราว่าให้เราระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้ดี ทุกวันนี้เราอาจจะยอมรับความจริงได้ยากบางคนอาจจะไม่ยอมรับความจริงเลยด้วยซ้ำนะครับบางคนอาจจะโกหกอยู่บ่อยๆและเขาก็ชินอยู่กับการโกหกและ เราจะสังเกตว่าคนที่โกหกก็จะยิ่งเหนื่อยมากขึ้นทุกวันเพราะเขาจะต้องหาเรื่องมาโกหกไปเรื่อยๆแต่ตรงกันข้ามกับคนที่ยอมรับความจริงแน่นอนว่าการยอมรับความจริงอาจจะเจ็บปวดอาจจะรู้สึกเจ็บว่า ใช่ผมผิดผมทำจริงฉันผิดจริงแต่เมื่อสารภาพและยอมรับ ความสบายใจมันก็เกิดขึ้นเราไม่ต้องเหนื่อยกับการที่จะเอาเรื่องต่างๆมาปกปิดความชั่วหรือการกระทำผิดๆของเราอีกดังนั้นพระคัมภีร์ก็จึงหนุนใจเราว่าให้เราอยู่ในทางของความจริงเราจะเข้าถึงพระเจ้าได้นั่นคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้นำมาให้กับเราและอย่างที่3ครับพระเยซูตรัสว่าเราเป็นชีวิตการที่จะเข้าถึงพระเจ้าได้เข้าทางพระเยซูคริสต์เพราะพระองค์บอกว่าเราเป็นชีวิต จริงๆตามความเชื่อของคริสเตียนแล้วชีวิตเนี่ยถือเป็นพระพรและสิ่งที่สวยงามที่พระเจ้าประทานให้นะเพราะว่าพระเจ้าประทานชีวิตประทานลมหายใจพระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตของเราชีวิตต้องมีที่มาเราไม่ได้ คิดว่าชีวิตเราจะต้องหล่นมาจากไหนหรือผลุดออกมาจากที่ใดหรือใครเป็นคน กำหนดชะตาชีวิตของเรามนุษย์คนไหนเป็นคนที่ให้ชีวิตกับเราแต่จริงๆแล้วพระเจ้าเป็นผู้ที่ประทานชีวิตดังที่พระเยซูบอกในตอนนี้ว่าพระองค์ทรงประทานชีวิตให้กับเราดังนั้นชีวิตของเราจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีความหมายมากต่อพระเจ้า อะไรคือคุณค่าของชีวิตของเราเมื่อเราอยู่ในโลกนี้ฐานะใช่ไหม การงานของเราใช่ไหม ความสำเร็จของเราหรือเปล่าหรือว่าครอบครัวที่รักกันแน่นอนสิ่งเหล่านี้เป็นภาพที่ดีสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะยังไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าพระเจ้าให้ความสำคัญกับการมีชีวิตของเราและเราจะใช้ชีวิตของเราไปในทางของพระเจ้าได้อย่างไรเราจะให้คุณค่ากับชีวิตของเราอย่างไรบ้างเราอาจจะเคยได้ยินคำที่บอกว่า ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน คำนี้อาจจะไม่ถูกทั้งหมดซะทีเดียวนะครับเพราะว่า ถ้าเราวัดค่าของคนตามการกระทำเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเราก็บอกว่าโอ้ชีวิตไม่มีค่าเลยเลยก็ไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วพระเจ้านับว่าการที่เรามีชีวิตก็คือมีคุณค่าแล้วคุณค่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาคุณค่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับ การตีความของเราแต่คุณค่าขึ้นอยู่กับความเป็นตัวตนของเราเพราะว่าสิ่งนั้นเนี่ยพระเจ้าสร้างเรามาดังนั้นการมีชีวิตของเรามันจะดีมากขึ้นก็ต่อเมื่อเรารู้จักพระเจ้า ผ่านทางพระเยซูคริสต์และให้เรามีความมั่นใจว่าชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในทางของพระเจ้าทำไมพระเยซูจึงกล้าพูดว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต พระเยซูพระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าของ ศาสนาคริสต์เท่านั้น พระองค์ไม่ได้เป็นศาสดาของศาสนาคริสต์เท่านั้น แต่พระองค์เป็นพระเจ้าที่รักมนุษยชาติ พระองค์เป็นพระเจ้าสำหรับมนุษย์เราทุกๆคน ดังนั้นเราทุกคนสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้โดยทางพระเยซูคริสต์ เพราะพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต เพื่อให้เรามีชีวิตนิรันดร์ มีชีวิตที่สมบูรณ์ มีชีวิตที่งดงาม ก็เราก็สามารถรู้จักกับพระเจ้าได้ ดังนั้นการรู้จักกับพระเจ้านั้นก็ไม่ได้ยากเลยครับ เหมือนกับที่พระเยซูพูดกับสาวกของพระองค์บอกว่านี่แหละถ้าเห็นพระเยซูก็เท่ากับได้เห็นพระเจ้าแล้ว ก็จึงอยากจะหนุนใจคริสเตียนและก็ทุกๆท่านนะครับว่าถ้าเราอยากให้คนเห็นพระเจ้า นะครับ คริสเตียนเราก็ต้องสำแดงชีวิตที่มีพระเจ้าให้กับคนอื่นได้เห็น เขาก็จะเข้าถึงและรู้จักพระเจ้าได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังและก็หนุนใจทุกท่านโดยพระคำของพระเจ้า แล้วก็ฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นะครับ เพื่อที่เราจะดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าและเรียนรู้จักกับพระเจ้าได้มากขึ้นทุกทุกวัน วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน สวัสดีครับ